โอ้ เมนูเด็ด ทีเด็ดลาบไก่บ้านสวนแม่น เหลืองหุยเลย เฮ็ดหยังแน่มื้อนี้ ลาบ
โอ้ย ลาบอย่างเดียวแข็งๆ ครับ ลาบต้ม
ลาบต้มซดน้ำนี่ อุ้ย แจ๋ว คือหลายแท้ จักโตนี่
สองพุ้นแหล้วครับ
แม่น อบต. จัดหนักเลย นี่เครื่องในใส่ลาบบ่นี่
แม่นครับ
แจ๋ว อ๋อ ต้มไก่เดือดปุดๆๆๆ หอมในสามคุ้มเลยพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ละมุน นุ่ม ยังนี่
หมกเสือไก่
อ๋อ เหลืองหุยๆ ไหม ปื๊ด หอมสามคุ้มเลยพี่น้อง โอ้ย ทีเด็ดบ้านสวน จ่าส่งเอาอีกแล้ว นี่เนื้อไก่มาเลยคือเหลืองหุยๆ สิ
เนื้อไก่ อันนี้ลาบไก่ป่าครับ
รอปรุงกันบ่เนี่ย
แม่น
เดี๋ยวปรุงแล้วซิมให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย สีสันนี่ มันต้องเย็นจักหน่อยดิ จังคนมันบ่นี่
แม่น ต้องเย็น
โอ้ย พี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็บ่ต้องเย็นหลายดอก หน้าหนาว เอาพออุ่นๆ นี่ บาดตาบาดใจ โอ้โหย ต้องผักกาดหนาดบ่นี่
แม่นครับ
ใส่หยัง
ใบกะเพราครับ
โอ้ย หอมครับพี่น้อง คนขึ้น คนขึ้น ปรุงเลยดินี่ บ่ได้เอาไว้สุกนี่ผักนี่ มังๆ ปรุงเลยบ่
แม่นครับ ใส่ผักแล้วก็ยกเลย
มาเด้อ โอ้ย คนลาบละบาด สีสันนะ น่ารับประทาน หอมครับพี่น้อง
อันนี้รอปลาดุกบ้านออก
แม่น เอา เอา ผักใส่เข้าไป โอ้ย พี่น้อง ผักเสี้ยนมาหยอกเบิ่งดู คำใหญ่ดู คำใหญ่
เอาผักก่อน
พ่อครัวคนเก่าคนเดิม ฝีมืออร่อยเหมือนเดิมครับ จวด เสียหมดด้วย ยกพ่อแถมก้อยมึงดูมันเป็นไง โอ้ หอมครับพี่น้องเอ้ย
หอม มันหอม
ลาบ
มันหอมข้าวคั่วตัว
ไก่ป่า ลาบไก่ป่า
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วสดๆ
มาเด้อพี่น้อง ของแท้ โอ้ย เป็นไง ผ่านเลย ผ่านเลย ปะ ตักบาดนี่พี่น้อง มาเด้อ กินข้าวลาบไก่ โอ้ย ผักสดๆ จากสวนสะเดา แซ่บๆ ลาบ ต้มนี่ หอม เบิดคุ้ม แจ๋ว อุ้ย สีสันหมกเสือ โอ้โหย หวนห่วยห่วยหอมบักคักพี่น้อง โอ้โหย ยื่นเขาพี่น้อง ลาบ
นี่บ่เผ็ดด้วยเสีย
หมกเสือ
จิ้มอะไรไม่รู้เผ็ด
ผักสดๆ ต้ม ลาบ โอ้ย